สวัสดีครับวันนี้พา มาขี่รถอ้อม รอบนอกของ เมืองชัยภูมิครับสำนักงานรักษาพื้นที่ชัยภูมินะครับ ติดกับไปกรม จัดหางานนะครับ อันนี้ก็เป็นใน ราชภัฏครับราชภัฏชัยภูมิพื้นที่ของราชภัฏชัยภูมินะครับ อันนี้ก็ถนนรอบ นอกครับ นี่ข้างหน้าก็ที่สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง แล้วผมก็จะไปเลี้ยวขวาครับ ออกมาทาง เรือนจำนะพี่น้อง ขี่จักรยานนี่พี่น้อง ครับ ว่าบริเวณนี้มันพัฒนาไปฮอดไสแล้วมีอย่างแน่ครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิครับกศน.ครับพี่น้องนี่ ขี่เบิ้งครับ ทางขวาผมก็จะเป็นใน ราชภัฏชัยภูมิครับ ขวาราชภัฏชัยภูมิ นี่ก็สำนักงานปศุสัตว์ชัยภูมิพี่น้อง อยู่ติดกันไปเบิดเลยครับพี่น้อง สำนักงานของราชการ สำนักงานปฏิรูปที่ดินสปก.จังหวัดชัยภูมิพี่น้องอยู่นี่แถวนี้ อันนี้ก็ กรมการส่งเสริมเกษตร จังหวัดชัยภูมิพี่น้องเอาพวกผลไม้พวกอย่างมาขายพี่น้องเกษตร ที่ ชาวบ้านเพิ่น ผลิตได้นะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ครับ ไปนี่ที่ทางรอบเมืองไป เรือนจำพี่น้อง ถัดมาทางนี้ก็ทางขวามือนี่ก็เป็นใน พื้นที่ของราชภัฏที่เก่าพี่น้องใหญ่ กว้างขวาง องอาจมาก อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียน ของไอ้ น้องเฟิร์สนะครับ น้อยๆอนุบาล โรงเรียนอนุบาลชัยภูมิพี่น้อง นี่ น้อยก็มาเรียนนี่แหละพี่น้อง โรงเรียนอนุบาลชัยภูมิ น้ำมือแรงรถก็ไม่ค่อยหลายพี่น้อง แรงรถก็หลายขี่จักรยานเล่นพี่น้องปั่น บรรยากาศ โรงเรียนอนุบาลชัยภูมิเป็นศูนย์อาเซียนของ เอเชียผมนี่พี่น้อง นี่ครับเป็น อันนั้นก็เป็น โรงยิมของ ราชภัฏพี่น้อง นี่รอบนอกเมืองชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ค่ายพญาแลก็คือกองร้อยอส จังหวัดชัยภูมิที่1ครับ รักษาดินแดนนะครับ ของอสครับพี่น้อง ทางขวามือผมนี่ก็จะเป็น มาเป็นพื้นที่ของเรือนจำจังหวัดชัยภูมิเหรอเด้พี่น้อง เรือนจำจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ทางซ้ายมือนี่เป็นอบจ.เด้พี่น้อง <coughs> อันนี้เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งครับ ถัดมานี่เป็นอบจ.จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง <coughs> นี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนี่ครับ ตั้ง ขมอนี่แหละครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้อง ขวามือนี่เป็นเรือนจำครับพี่น้อง เรือนจำจังหวัดชัยภูมิครับ ซ้ายมือเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ไปมานี่ไม่ได้ชี้ตรงนะครับน้อง ผมสิเลี้ยวซ้ายมาทั้งไอ้ ศาลเจ้าพ่อพญาแล900 เมตรมาท่านพี่น้อง เขาเรียกว่า หนองปลาเถาพี่น้อง มันจะมีงานเดือนบุญ6ครับพี่น้อง13ขวามือนี่จะเป็นใน ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน ตำรวจของจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง อันนี้ก็จะมาตั้งในกัน ถัดมาทางเดียวกัน มันก็จะเป็น ตม.ครับ ตรวจค้นเข้าเมือง นี่ก็มาขยายใหม่ๆอยู่ทั้งนี้กันครับพี่น้อง ทั้งหนองปลาเถาคือกัน ถัดมาอีกครับ เป็นก๋วยเตี๋ยววาลินมากินประจำครับพี่น้องแซ่บ ครับ เป็นสวัสดิการของตำรวจครับ อันนี้แฟลตตำรวจก็เขาจะตั้งเฮ็ดแล้ว แล้วบ่ทันโดนนะพี่น้อง แฟลตตำรวจเนาะ ขี่มาเรื่อยๆก็จะเป็นเขาเตรียมจัดงาน บุญเดือน6เจ้าพ่อพญาแลพี่น้อง มื้อนี้มาลองอยู่ชัยภูมิ ขี่ไปขี่มาก็สิฮอดหม่องบ้านเจ้าของอยู่ล่ะพี่น้องบ่เนี่ย <coughs> บ้านเจ้าของอยู่มีโรงแรมติดกันสองหม่องพี่น้อง วันนี้สิเลี้ยวซ้ายดิพี่น้อง <coughs> หม่องบ้านเจ้าของอยู่ <coughs> ของบ้านเจ้าของอยู่ที่มีเซเว่นข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับ เซเว่น พอเสียงไอ้ งานเจ้าพ่อเอ้ย เขาเตรียมงานไอ้บุญเดือนหกพี่น้อง <coughs> ขี่เข้ามานี่เป็นร้านเจ้าของนี่พี่น้อง นี่ ฮอดร้านแล้ว
แต่ว่า ที่มาฮอด
อ่ะซับนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกมื้อต่อไปคลิปต่อไปเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งลูกชายได้หยังมา